เรื่องย่อ ขวางทางปืน เรื่องราวของนายทหารหน่วยรบพิเศษที่จำต้องปิดบังตัวตน เพื่อกลับมาสืบคดียังบ้านเกิด โดยร่วมมือกับนายอำเภอผู้เป็นพี่ชาย และช่วยปกป้องหญิงสาวผู้เป็นรักแรก จากผู้มีอิทธิพลที่ต้องการใช้มรดกของเธอเป็นเส้นทางการทำผิดกฎหมาย แต่อันตรายกลับยิ่งทวีคูณ เมื่อคู่ปรับเก่าจอมโหดกลับมาแก้แค้น และคนที่ร้ายที่สุดคือคนใกล้ตัวที่ไม่มีใครคาดคิด เอกราชเป็นหัวหน้าของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เพื่อปราบปรามพวกค้ายาเสพติด แต่ไปเจอเพื่อนร่วมงานหักหลัง นั่นก็คือกุมพี เลยต้องตามไปที่อำเภอทางปืน ในเหตุการณ์นั้นทำให้นันนรินทร์สูญเสียแม่ของตนเอง และได้ใช้ชีวิตด้วยตนเองกับพ่อและพี่สาวอย่างริสาและเปียก น้องชายที่แม่นันนรินทร์รับเลี้ยงมา แต่ก็ไม่วายมีอัคนี คอยมาป่วนตามมาก่อกวนอยู่ตลอดเวลา และหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เอกราชอาสาขอรับภารกิจที่จะเข้าไปปราบปรามอิทธิพลชั่วในอำเภอทางปืนด้วยตนเอง รวมถึงเผด็จพี่ชายแท้ๆ เองก็อยากให้เอกราชกลับมาช่วยที่อำเภอนี้ด้วยเหมือนกัน เอกราชขอให้เผด็จเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เพื่อที่จะให้ตนเองทำการปราบปรามอิทธิพลชั่วได้สะดวกมากขึ้น หลังจากที่เอกราชไม่ได้กลับมาที่อำเภอทางปืนนาน เพราะในอดีตเอกราชเคยถูกใส่ร้ายว่าได้ล่วงเกินนันนรินทร์จนทำให้ธงชัยพ่อของเขาไม่พอใจอย่างมาก และไล่เอกราชออกจากบ้าน นั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทุกคนมองว่าเอกราชเป็นคนเสเพลไม่เอาไหน แต่ในภารกิจครั้งนี้ก็มีกล้าเพื่อนสนิทของเอกราชสมัยเด็กได้มาปฏิบัติภารกิจนี้เช่นกัน ทั้งสองคนได้ร่วมมือกันหาวิธีที่จะปราบปรามอิทธิพลชั่วในอำเภอนี้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด กล้าได้เจอกับอาซิล สาวแก่นประจำอำเภอที่เป็นลูกของเฒ่าแก่เซ้ง กล้ารู้สึกชอบอาซิลเลยตามมาหาบ่อยๆ จนวันหนึ่งเฒ่าแก่เซ้งถูกฆ่า เลยทำให้อาซิลร่วมมือกับกล้า เพราะอยากรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อของเธอ ด้านริสาได้ลงสมัครเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ทำให้เป็นที่นับหน้าถือตาของคนที่นั่นเป็นอย่างมาก เธอเป็นคนที่ภายนอกดูสดใส แต่ภายในกลับมีแผนการมากมาย นันนรินทร์ถูกบังคับให้แต่งงานกับเผด็จ เอกราชรับรู้เรื่องนี้ แต่ก็ยอมเพราะเข้าใจผิดคิดว่านันนรินทร์กับเผด็จรักกันจริงๆ สารวัตรไกรเป็นตำรวจน้ำดีของอำเภอทางปืน กำแหงเป็นคนที่อยากครองอำนาจใหญ่สุดของอำเภอนี้ จึงให้อัคนีลูกชายคนเดียวของตนไปทำให้นิยมยอมขายแพปลาให้ตนให้ได้ เพราะถ้าได้ที่แพปลาตรงนั้นจะทำให้กำแหงมีอำนาจในการทำธุรกิจกับคนมีอิทธิพลมากขึ้น และกำแหงก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเงาเพลิงชักใยอยู่เบื้องหลัง แต่ทุกคนหารู้ไหมว่าเงาเพลิงตัวจริงนั้นอยู่ไม่ไกลตัวพวกเขาเลย